สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านการงานเงินแล้วก็ความรักให้กับชาวราศีกันย์ ช่วงเดือนมีนาคม 2562 นี้ เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับทีนี้เราเริ่มมาดูกันเลย ตอนนี้คุณเนี่ยจิตใจเนี่ยสุนทรีอารมณ์ดีมากเลยนะ ตอนนี้คุณ น่าจะพร้อมที่จะ ทำสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะหรือไม่ก็อาจจะมีผู้อื่นเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้กับคุณเวลาเนี้ย เนี่ยมิตรภาพดีๆความรักดีๆตอนนี้ มันอบอวลในใจคุณจริงๆนะตอนนี้ คุณมีความสุขมีหัวคิดทางศิลปะมีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆดีเลย สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย The Sun เนี่ยมันก็บอกว่าคุณนี่ มีความชัดเจนความสว่างสดใสใน เส้นทางอนาคตที่คุณมองอยู่อ่ะคุณรู้สึกว่ามันมีความสุขสมบูรณ์แบบความพร้อมทางด้านต่างๆเนี่ยมันเข้ามานะ บางคนอาจจะมีข่าวดีทางด้านการแต่งงานด้วยซ้ำนะไพ่ใบนี้มันบอกไว้อยู่ ครับ คุณมีความสุขในเกือบทุกๆด้านเลยเวลาเนี้ย สิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยคุณเนี่ย Lover หากมอง ในด้านการงานก็คือคุณก็คงอยากจะได้ทำงานที่ดีที่คุณรักชอบมีความหลงใหลกับสิ่งนั้นน่ะ คุณอยากทำงานที่คุณรักให้ดีแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีในด้านความรักก็เนี่ยครับ มีคนเข้า มาในชีวิตรักของคุณนะเป็นความรักที่ชัดเจนเปิดเผยแล้วก็ มีแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ดีมากนะแล้วก็น่าจะรักกันมากด้วยนะ Lover เนี่ย ดูแล้วน่าอิจฉามากครับไพ่สวยมากเลยอะตอนต้นเนี่ย แล้วก็ ที่ผ่านมานี่คุณก็คงแบบ เฝ้ารอกับเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาปัจจุบันเนี้ยคุณรอมันมานานมากแล้วนะความสุขต่างๆเนี่ยคุณอยู่กับมันมาด้วยความหวังคุณเก็บเนื้อเก็บตัวอย่างสันโดษ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ความหวังที่คุณรอคอยมานานเนี่ยในสุดมันก็ เริ่มเข้ามาสู่ชีวิตคุณแล้ว เนี่ยครับอดีตที่ผ่านมานะคุณก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะสงบเสงี่ยม เจียมเนื้อเจียมตัวอยู่นะคุณมีความคิดความฝันในใจอยู่มากมายอ่ะ ความรักความฝันในสิ่งต่างๆของคุณเนี่ย มันอยู่ในใจคุณตลอดมาคุณก็สู้ทนเก็บความรู้สึกของคุณเอาไว้อะเพื่อรอ รอเฝ้ารอความหวังความสุขดีๆมันเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เนี่ยคุณรอมันอยู่แล้วตอนเนี้ยทุกอย่างเนี่ยมันถาโถมมาหาคุณอย่างมากเลย ทุกๆด้านเลยความสุขด้านการงานเงินความรักเนี่ย มันมาหมดเลย อันเนี้ยสิ่งที่กำลังจะเกิดเนี่ยนะครับ ไพ่คิงดาบเนี่ย คือหากคุณได้ทำงานอะไรใดๆเนี่ยคุณน่าจะ ได้มีการเติบโตทางหน้าที่การงานสูงมากเลยนะอาจจะมีการโปรโมทคุณให้มี ตำแหน่ง อะไรต่างๆขึ้นมา แล้วคุณน่าจะได้รับผิดชอบกับหน้าที่การงานที่มัน กำลังจะเข้ามาที่คุณต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวด้วย คุณน่าจะดูต้องใช้ความเป็นผู้นำสูงมากในการทำงานในช่วงนี้ ตัวคุณเนี่ยแล้วอีกสถานการณ์นึงก็คือน่าจะมี สิ่งต่างๆไม่ว่าจะงานเงินหรือว่าการงานการเงินเนี่ยแหละมันอาจจะเข้ามาให้คุณต้องจัดการอย่าง เด็ดขาด เนี่ยมันทุกอย่างเนี่ยมันจะเข้ามาแบบไม่ง่ายนะคุณต้องลุยกับมัน เนี่ยคุณเตรียมรับได้เลยว่าสิ่งดีๆเข้ามาพร้อมกับภาระอะไรบางอย่างที่ต้องให้คุณต้องทำกับมันนะ ตัวคุณเป็นอย่างไรล่ะคุณก็พร้อมสู้นะ เนี่ยคิงบุกเข้ามาควีนก็ตั้งรับอย่างเข้มแข็งมั่นใจเลยอ่ะคุณก็เก่งมีศักยภาพที่ดีพร้อมที่จะทำกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาให้มันดีอ่ะ ดูแล้วคุณก็น่าจะ ตั้งรับคุณไม่กลัวไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะตอนนี้คุณพร้อมที่จะลุยกับมัน สิ่งต่างๆที่เข้ามาตอนเนี้ย เนี่ยไอ้ ภาพแวดล้อมตอนนี้ คุณน่าจะมีเด็กๆในชีวิตคุณนะหรือว่าความรู้สึกดีๆอะไรเก่าๆก่อนเนี่ยมันอาจจะย้อนกลับมาหาคุณได้อะ เนี่ยหรือไม่ก็เด็กๆก็อาจจะไปถึงญาติมิตรบริวารหรือเปล่าที่เข้ามาห้อมล้อมในตัวคุณเนี่ยเพราะว่าคุณน่าจะได้แบบว่า ทำอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตงานของคุณเนี่ยตอนนี้คุณน่าจะแวดล้อมบริวารหรือหากเป็นแง่ความรักเนี่ยก็อาจจะมีเด็กๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตรักของพวกคุณนะ เนี่ยบางทีคุณอาจจะได้คนรักเด็กด้วยหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่ามีเด็กๆห้อมล้อมในตัวคุณเยอะช่วงเนี้ย ไอ ความหวัง ของคุณเนี่ยนะ เนี่ยไอ้ที่ผ่านมาที่เคยบอกครับว่าเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยคุณเคยเก็บ เงียบๆอยู่ตัวเอง เก็บความรู้สึกใดๆมาเนี่ยเพื่อรอรับความสุขเข้ามาในชีวิตใช่ไหม เนี่ยครับก็เหมือนกับตอนเนี้ยที่ผ่านมาคุณคงจมอยู่ในบางสิ่งบางอย่างอยู่อะ เนี่ยมันแวดล้อมไปด้วยความทุกข์หรือว่าการรอคอยอะไรบางอย่างอะ คุณต้องจมกับความรู้สึกบางอย่างมานานมากอะเนี่ยความหวังคุณเนี่ยคุณต้องการอยากจะ ออกจากตรงจุดเนี้ยอยากจะปลดผ้าเป็น ผ้าที่ผูกตาคุณเนี่ยคุณอยากจะเห็นหนทางที่จะเดินออกมาจากความเศร้า เสียใจหรือว่าการรอคอยที่ทน ทรมานรออยู่เนี่ยคุณอยากจะปลดตัวเองออกมาจากตรงจุดนี้แล้วแล้วมันมีแนวโน้มว่าคุณเนี่ยจากความมืดบอดนะตอนเนี้ยคุณจะได้พบแสงสว่างทางออกนั้นแล้วครับ ยินดีด้วยนะครับ ตอนจบเนี่ยคุณก็ได้ไพ่ Hermit เนี่ยคุณก็น่าจะเป็นคนเก่งที่ทำงานได้ดีนะ ถึงแม้ว่าจะบอกคุณพร้อมลุยกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาแต่คุณก็ จัดการหลายๆอย่างอย่างรอบคอบนะคุณเป็นผู้รู้ที่มีประสบการณ์ในการ ทำสิ่งต่างๆได้ดีมากอะเวลาเนี้ย เนี่ย ตอนนี้คุณน่าจะจัดการกับอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตคุณได้ดีมากเลย เนี่ยคุณก็คงจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บความรู้สึกเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาจนตอนนี้คุณก็จัดว่าเป็นผู้เก่งแล้วก็ รอบรู้ในด้านต่างๆอ่ะ การงานอะไรใดๆเนี่ยคุณก็คงจัดการมันผ่านไปอย่างได้สวยงามนะครับ นี่คือภาพรวมของเดือนนี้ครับ ดูดีเลยยินดีด้วยครับทีนี้เราจะมาเจาะด้านการงานให้ชาวราศีกันย์กัน ดูแนวโน้มการงานของชาวราศีกันย์นี่สวยงามมากอะตัวคุณเนี่ยก็เป็นผู้นำที่มั่นคง แล้วก็น่าจะมีโอกาสทางการงานการเงินเนี่ยเข้ามาสูงมาก คุณก็ทำงานได้อย่าง ได้ดีอะคุณเป็น ดูแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีนะ มีความมั่นคงในจิตใจตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หาเงินไปอะ โอกาสทางงานเงินคุณมาสูงมากเลย เนี่ย Hermit ก็มาเนี่ยอย่างที่บอกอะคุณมีความเก่งความพร้อมในด้านต่างๆอะนะตอนเนี้ย คุณจัดการทำงานสิ่งต่างๆด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ มีประสบการณ์ที่ดีมีความรู้ความสามารถพร้อมในด้านนั้นๆด้วย ดีมากเลยครับแล้วก็ยังมี The Sun เข้ามาอีกเนี่ยทุกอย่างในเวลานี้ชีวิตคุณเนี่ยไปได้สวยมากอะ มีความสมบูรณ์ความพร้อม มีบริวารญาติมิตร มี มันดีจริงๆนะตอนนี้คุณทำอะไรตอนนี้เรียกว่าเป็นช่วงเป็นขาขึ้นของคุณเลยอะ The Sun มันมา แล้วก็จบด้วย10ถ้วยเนี่ยยิ่งบ่งบอกเลยว่าคุณ เนี่ย อก คุณได้เป็นหัวหน้างานเนี่ยสูงมากเลยในหากเป็นหัวหน้างานแล้วก็คงแบบมีญาติมิตรบริวารลูกน้องเนี่ยช่วยกันทำงานนะคุณไม่ทำงานอย่างโดดเดี่ยวหรอก เนี่ยแล้วงานเนี่ยมันก็น่าจะนำความอุดมสมบูรณ์ความสุขชีวิต ที่ดีของคุณเนี่ย มันสมบูรณ์แบบมากนะตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยหน้าไพ่มันดีจริงๆครับ หากเป็นตามนี้นี่คือผม ยินดีด้วยครับอิจฉาเลย ทีนี้เราจะมาดูให้กับ ดูด้านการเงินกันบ้างครับ แต่ว่า ในด้านการเงินเนี่ย อาจจะกลับกันนิดนึง แต่มันก็ยังดูไม่รุนแรงอะไรมากนะครับ เนี่ยการเงินตอนนี้อาจจะมีการหยุดชะงัก การขยายตัวบางอย่างของคุณเนี่ย การเงินความหวังที่รอคอยอะไรใดๆทางด้านการเงินเนี่ยอาจจะมีการหยุดพักไปอ่ะ สี่ดาบมันมาเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้คุณเด่นด้านการงานและบริวารนะคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรสูงมากหรือเปล่า เพื่อทำกิจกรรมต่างๆทางด้านการงานเนี่ยมันก็มีต้นทุนของมันนะ มันทำให้ตอนนี้คุณก็ต้องแบบว่าวางแผนใช้เงินให้ดีๆ ไพ่8ถ้วย ตอนนี้คุณ อยากจะออกมาจาก สถานการณ์อะไรใดๆหรือเปล่าคุณคงแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมี บางสิ่งบางอย่างที่มัน เป็นตัวขัดขวาง การเติบโตทางการเงินของคุณนะหรือคุณเคยอยู่ในจุดที่การเงินที่มันไม่เติบโตไม่ตอบโจทย์ที่คุณต้องการอ่ะคุณ ชะงักทางการเงินมานานแล้วอ่ะคุณอยากจะออกจากจุดตรงจุดนั้นนะครับ เนี่ยคุณหยุดมานานแล้วคุณก็อยากจะออกมาหาสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ บางคนอาจจะเห็นช่องทางใหม่ๆการงานใหม่ๆที่ นำพาความสุขสมบูรณ์ทางการเงินมาให้คุณก็ได้นะ หรือบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ต้องการ เงินที่มันเยอะมากเกินไปอ่ะแต่คุณเลือกที่จะ ทำอะไรที่มันมีความสุขสบายใจในสิ่งที่คุณชอบมากกว่า เนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะเลือกที่จะไม่ไปในจุดที่การเงินมันเติบโตมากอะแต่คุณทำในสิ่งที่คุณชอบและสบายใจมากกว่า อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยแล้วบทสรุปเนี่ยคุณก็ได้7ดาบเนี่ยตอนนี้คุณก็คงต้อง คิดวางแผนอย่างเยอะมากทางด้านการเงินเลยนะคุณคงมีอะไรในใจของคุณอยู่อะที่คุณต้องทำอะ เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการถอยมาก้าวหนึ่งอะ เพื่อที่จะทำในสิ่งที่คุณชอบและต้องการแต่ จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็มีความคิด ความฝันในใจบางอย่างที่ทางด้านการเงินอยู่คุณวางแผนทางการเงินอยู่ตลอดเวลา คุณก็อยากให้มันมีการเติบโตทางการเงินอยู่แล้วมันน่าจะต้อง ใช้การคิดวางแผนเยอะมาก ในแง่หนึ่งหรืออีกแง่ร้ายๆก็คือ ตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับอาจจะมีใครบางคนเนี่ย คิดไม่ซื่อและไม่ซื่อในด้านการเงินของคุณ ก็เป็นคำเตือนนิดหน่อยของไพ่ใบนี้ครับ ก็ขอเอาใจช่วยครับหากคุณเจอปัญหาอะไรที่ต้องตัดสินใจด้านการเงินอยู่ โอเคครับทีนี้เราจะมาดูด้านความรักให้กับคนโสดกันบ้าง คนโสดชาวราศีกันย์ตอนนี้ดูคนมีความสุขกายสบายใจมากเลยนะคุณดูมีความสุข happy กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ คุณได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณ ชอบและคุณต้องการได้อย่างเต็มที่ เนี่ยคุณมีอิสระแล้วนะเนี่ยสิ่งที่คุณคาดหวังอยากจะออกมาจาก อะไรเดิมๆที่มันต้องคุมขังคุณเอาไว้อะตอนนี้มันมีแนวโน้มสูงมากว่าคุณจะได้เป็นอิสระคุณมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะทางด้านความรัก เนี่ยตอนนี้คุณได้มีการ พูดคุยติดต่อเจรจาแต่นั้น เพื่อดำเนินการทางความรักได้เยอะมากเลยทีเดียวตอนนี้แบบหากมีการใครน่าจะมีอะไรเข้ามาดีๆในชีวิตรักของคุณนะ แล้วคุณก็ได้ดำเนินความสัมพันธ์ไปอย่าง เต็มที่กันเลยแล้วน่าจะไปได้สวยด้วย แต่ว่าไอ้ไพ่ Hermit เนี่ยบางทีเนี่ย สำหรับคนบางคนนะครับเนี่ย ก็ เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์เข้ามามีการพูดคุยติดต่อเจรจาใดๆแต่ว่าบางทีคุณก็ยังรักและหวงในสถานะ ความอิสระความโสดคุณยังชอบที่จะมีชีวิต happy หลั่นล้าอยู่อ่ะ ตอนนี้บางทีคุณก็ยังคงแบบว่ามีความสัมพันธ์ใดๆแล้วก็มีการพูดคุยกันนะแต่คุณก็ยัง คงเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในจุดเดิมๆของคุณอยู่อ่ะ เนี่ยคุณก็ยังมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณอยู่ เนี่ยโอเคมีความรักเข้ามาแต่คุณก็ยังหวงแหนความเป็นตัวตนของคุณคุณก็ยังไม่ถึงขั้นปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยความรักมากอ่ะคุณยังเก็บสถานะของตัวเองเอาไว้เผื่อใจเอาไว้ด้วยอยู่อ่ะ คุณก็แต่ไพ่ใบนี้มันก็บอกว่าคุณก็ เนี่ยถึงคุณจะเก็บเงียบแต่คุณก็ เป็นการเก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะเพื่อดู สถานการณ์ทางความรักที่จะเข้ามาตรงนี้อย่างให้มันมีความมั่นใจมากกว่านี้ เนี่ยก็ยังถือว่ามีแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ คุณมีความรักเข้ามาแหละแต่ว่า เนี่ยมันมี คนที่เข้ามาชอบคุณหลงไหลรักกันอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ ไพ่ใบนี้ก็แสดงถึงการเก็บเนื้อเก็บตัวด้วยอะทั้งฤาษีแล้วก็ไพ่สี่เหรียญเลยอะมันคือยังเก็บยังหวงสถานะ อะไรเดิมๆของตัวเองอยู่อะ เนี่ยก็อยากให้คุณคิดวิเคราะห์พิจารณาทางด้านความรักให้ดีนะครับว่าคุณจะเดินหน้าเต็มที่กับมันดีหรือว่ายังจะรักษาพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ขอเอาใจช่วยกับคุณคนโสด ทีนี้เราจะมาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ หากคุณเคยมีปัญหาที่แก้ไม่ตกอะไรในความรักในชีวิตรักคู่ของพวกคุณเนี่ย ตอนนี้ มันมีแนวโน้มว่ามันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะหากอะไรที่มันแย่ๆลงมันก็น่าจะไปทางที่ดีขึ้น หรือหากมันดีอยู่แล้วก็อาจจะเปลี่ยนไปมีปัญหากันบ้างนะ แต่ดูแล้ว น่าจะไปทางที่ดีนะครับเนี่ยแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอย่างฉับพลันเลย เนี่ยมันมาอย่างรวดเร็วมากอะตอนเนี้ย ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยแล้วไพ่เดอะซันมันมา ตอนนี้คุณน่าจะพบกับ ความชัดเจนทางความสัมพันธ์ หากคุณ อยากให้ความรักมันพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นเนี่ย ตอนนี้มันหลายๆอย่างเนี่ยมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วอ่ะ คุณจะได้พบความสุขความชัดเจนทางด้านความรักเห็นเส้นทางที่ชัดเจนไม่มีความขุ่นข้องหมองใจอะไรใดๆในความรักของพวกคุณเลยอ่ะ เนี่ยแล้วไพ่ Lovers เนี่ยมันก็มานะครับเนี่ยตอนเนี้ย คุณได้มีความสุขทางความรักเต็มที่แน่ๆช่วงเนี้ย เนี่ยคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณนะมันเต็มไปด้วยความสุขมากมายเลย อันนี้คือในแง่บวกเลยนะครับ แต่ว่าหากอ่านในแง่ลบล่ะ มันมีเหมือนกันนะครับโอเคเราจะมาดูกันอย่างที่บอกอ่ะมันจะมีการพลิกผันจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ เนี่ยทีเนี้ยคุณจะได้พบเจอความกระจ่างแจ้งบางอย่างคุณอาจจะ ได้รับรู้ความจริงบางอย่าง ในช่วงเนี้ยซึ่งจะมาอย่างกระทันหัน เนี่ยแล้วไอ้ไพ่ Lovers เนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นเรื่องความรักใคร่อารมณ์รุนแรงหรือบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าด้วยก็มีนะ เนี่ยความรักที่ปกปิด ความรักที่มันดูในแง่ไม่ดีเนี่ยไพ่นี้มันก็มีความสื่อตรงนี้เหมือนกัน เนี่ยอันนี้ก็อยากให้เป็นแนวโน้มในแง่ลบที่ ไม่เกิดขึ้นได้ก็ดีนะครับเนี่ย คือจะมองในแง่บวกก็ได้อะอยู่ดีที่แย่ๆก็กลับไปทางพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วกลับมารักกันโดดดื่ม หรือว่าพบเจอกับ ความจริงบางอย่างอย่างรวดเร็ว กระทันหันแล้วคุณก็ต้องพบกับปัญหารักสามเศร้าเนี่ย มันอ่านได้ทั้งสองทางจริงๆมองได้หมดเลยอ่ะ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขกับความรักกันทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ